อ้าวอะไรกันนี่คุณ
คะ
เปิดรายการแล้วยังมานั่งแชทอีกเหรอเนี่ย
สักครู่นะคะคุณผู้ฟังพอดีว่ามีข้อมูลอัปเดตสถานการณ์เพิ่มมาค่ะขออนุญาตอ่านสักแป๊บหนึ่ง
อ้าวนี่เสียมารยาทกันไปใหญ่แล้วนี่เราต้องมาจัดรายการให้ความรู้คุณผู้ฟังนะไม่ใช่เวลามานั่งอัปเดตเรื่องส่วนตัวคุณ
แหม ว่ากันไปได้อย่างนี้ค่ะคุณผู้ฟังไอ้ที่นั่งอัปเดตอยู่เมื่อสักครู่นี้เป็นข้อเกี่ยวกับสาระดีๆที่จะนำมาฝากกันนะคะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นจะช้าอยู่ทำไมล่ะครับก็เล่าสู่กันฟังเลยสิ
ไม่ต้องห่วงค่ะเรื่องการถ่ายทอดสิ่งดีๆส่งต่อให้คุณผู้ฟังได้รับทราบเนี่ยดิฉันมีวิธีที่ชัดเจนเต็มไปด้วยอรรถรสการนำเสนอที่จัดจ้านแซ่บเวอร์อยู่แล้วแต่ก่อนอื่นก็ต้องมาตกลงกันก่อนว่าคุณพิธีกรที่อยู่ข้างๆดิฉันในตอนนี้มีอะไรพอที่จะมาแชร์กันได้บ้างล่ะคะ
โอ้ แน่อยู่แล้วครับว่าผมน่ะต้องมีเรื่องที่ได้ความรู้สามารถนำไปสู่แนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนเพื่อการพัฒนาที่นำไปสู่ความเป็นเลิศได้ครับ
อุ้ยฟังแล้วขนลุกดีนะคะแหมดูขลังจริงๆเลยล่ะค่ะ
โอ้ คงเต็มไปด้วยความขลังแต่ไม่คร่ำครึก็แล้วกันครับเอาอย่างนี้ผมถามคุณหน่อยคุณรู้จักผึ้งไหมครับ
รู้จักสิคะ
อือหือ
ราชินีลูกทุ่งชื่อดังของประเทศพี่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ดิฉันน่ะเป็นแฟนเพลงตัวยงเลยนะคะ
อืม อืม ใช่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 แล้วครับโดยเฉพาะเพลงโลกของผึ้งแหมช่างซาบซึ้งจับใจ
หืม อ้าว
ไม่ใช่นี่คุณโอ้โหชวนผมนอกเรื่องอยู่เรื่อยเลยเล่นซะผมเคลิ้มเชียร์
อะไรคะ โอ้โอ้โอ้ ล้อเล่นนะคะแต่ก็แอบเคลิ้มนะเราเนี่ย
คือ <laughs> คือผึ้งที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ผึ้งนักร้องนะครับ
หืม อ้าว
แต่เป็นการทำงานแบบผึ้งต่างหากล่ะครับ
การทำงานแบบผึ้ง
อือหือ
หมายถึงผึ้งสร้างรังหรือเปล่าล่ะคะถ้าอย่างนั้นน่ะพอจะเข้าใจค่ะ
เฮ้ยนี่ผมยังไม่ได้อธิบายเลย
อ้าว
คุณจะมาตอบเข้าใจง่ายๆอย่างนี้ได้ยังไงล่ะจริงๆเลยนะครับคุณผู้ฟังแหมเด็กวัยรุ่นสมัยเนี้ยไฟแรงเอะอะก็เข้าใจไว้ก่อนจริงๆก็คือขี้เกียจฟังนั่นแหละ
เฮ้ย <coughs> แหมคิดดังเชียวนะคะเอาซะท่านผู้ฟังทราบกันเลยทีเดียวอ่ะ
โอ้โห คือถ้าคุณว่าคุณเข้าใจผมว่าเราเปิดวงเสวนาแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องการทำงานแบบผึ้งหน่อยดีไหมครับ
ดิฉันคิดว่าขอเป็นในลักษณะของการปรึกษาของผู้น้อยที่ส่งการบ้านในสิ่งที่รู้ดีกว่านะคะเพราะว่าอย่างน้อยจากประสบการณ์การทำงานของคุณดูจะเป็นแนวทางแนะนำที่ดีมากกว่าที่ดิฉันจะต้องมานั่งถกกับผู้รู้คุณผู้ชมว่าดิฉันคิดถูกไหมล่ะคะ
ถือว่าเป็นการเริ่มประเด็นสนทนาที่น่าฟัง
หลักความโปร่งใสค่ะถ้าเรามีจิตใจที่เป็นกลางแล้วก็ปราศจากอคติจะทำให้งานที่ทำในครั้งนั้นแจ่มค่ะคุณผู้ฟังลงจดเอาไว้ก็ได้นะคะนำไปใช้ได้ค่ะ
นั่นแอบไปบังคับผู้ฟังจนได้
แหมแนะนำสิ่งดีๆต่างหากล่ะคะหนึ่งในคุณธรรมที่พึ่งงานรุ่นใหม่พึงมีนะคะ
เอ๊จะว่าไปแล้วคุณเนี่ยความรู้ก็เยอะไม่เบานะครับแสดงว่านั่งอ่านหนังสือทำการบ้านมาเต็มที่เลยสิเนี่ย
มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ
โอ้โห ชมไม่ทันไรเลยครับเด็กสมัยนี้
แหม ผสวสมัยนี้ก็ใจเร็วนะคะด่วนตัดสินใจได้ว่องไวใช่ย่อยเลย
อืม <chuckles> ก็ยกย่องเกินไปแล้วว่าแต่ผสวเนี่ยน่าจะแปลว่าผู้เชี่ยวชาญส่วนงานวิชาการใช่ไหมครับ
ผู้สูงวัยต่างหากล่ะคะอ๋อล้อเล่นล้อเล่น
จี อืม อืม
ก็นี่ไงคะสิ่งที่ทำให้ดิฉันสามารถเรียนรู้และก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆเพราะเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากการพูดคุยในเวทีเสมือนจริงหรือว่าระบบเครือข่ายออนไลน์นั่นเองค่ะนี่ไงคะเพียงแค่เราเข้าไปที่ www.mea.or.th จดเอาไว้ก็ได้นะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ <chuckles> โทรศัพท์ผมทำอย่างนี้ได้ครับนี่
หืม
<chuckles> ไฮเทค
โอ้ว้าวไฮเทคไม่ใช่เล่นเลยเรื่องแบบนี้มันก็มีต้องเรียนรู้กันบ้างนะคะนี่ไงคะมาแล้ว
โอ้นิดนึง อ๋อง่ายจริงๆด้วยแค่เข้าไปที่ www.mea.or.th
ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราสามารถนำมาพัฒนาต่อยอดได้เพียงคุณลิขิตค่ะ
นี่เป็นเพียงหนึ่งในสาระความรู้ดีๆที่เราสองคนนำมาฝากคุณผู้ฟังนะครับความสำเร็จง่ายๆเพียงแค่ปรับแนวคิดและพฤติกรรมเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน
และแน่นอนว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้เรายังมีเรื่องราวของกฟน.อีกมากมายที่จะนำมาถ่ายทอดให้ผู้ชมได้รับทราบกันค่ะ
และทุกๆครั้งที่ได้ฟังก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับจนกว่าจะได้ลงมือทำเพราะบางทีความสำเร็จที่เกิดจากการบอกเล่าอาจจะไม่เร้าใจเท่ากับคุณสัมผัสเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไหนดูสิเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อ้าวใจเย็นสิคะใจร้อนอีกแล้วว่าผสวเนี่ย
นี่ยังไม่เลิกอีกนะ คนเราอยู่คนเดียวไม่ได้ดังนั้นควรมีความสามัคคีเห็นอกเห็นใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันส่งเสริมปฏิบัติในทางที่เจริญละเว้นทางเสื่อมหลักการมีส่วนร่วมหนึ่งในมาตรการการกำกับดูแลกิจการกฟน.